Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
ครับก็สวัสดี FC รถ 2 จังหวะ 2 ทีทุกคนครับ วันนี้เรามาพบกับ หัวโช้คตระกูลคาวา 150 ครับ ถ้า FC ถอดยางปิดปลายโช้คออกนะครับเห็นลักษณะอย่างนี้นะครับ พอดีมีปัญหาบางคนก็คือเราจะถอดโช้คออกได้ยังไงครับ FC จะสังเกตนะครับ วงแหวนข้างในนะครับ มันจะเป็นกิ๊บล็อกนะครับ วิธีเอาโช้คออกก็คือ ให้หาตัวกดมากดตรงนี้ลงนะครับ ให้ตัวเนี้ยยุบลงนะครับ จากนั้นให้ใช้ไขควงแบนเล็กๆนะครับ แคะกิ๊บล็อกข้างในออก แคะออกเสร็จก็ ค่อยๆปล่อยตัวนี้ออก แล้วมันก็จะหลุดออกเลย พร้อมสปริงเลย ง่ายๆแค่นั้นแหละครับ แต่ปัญหาจริงๆก็คือถ้ารถมันเก่าก็คือ สนิมก็จะกินพวกกิ๊บล็อกและพวกเหล็กตัวเนี้ย นะ มันจะติดกันเลยแน่นเลย ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการเอาออกนั่นเองครับ FC ครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับ FC รถ คาวา 150 ทุกคนครับ ไปแล้วครับ ขอบคุณมากสำหรับการชมคลิป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ